เอาม่วงมาเปรี้ยวเอาหวานนี่
จิ้มหน่อย นะนะเฮ้ยมะม่วงหวานเจี๊ยบ
มันไหมมะม่วง
หวาน หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หัวเจี๊ยบเด้อ
ครับ วันนี้จะไปเก็บมะม่วงกัน
ไม่ใช่รู้มาก
ไอ้ มะม่วงดกกำลังขึ้น นะนะมานี่สิ
แบบนี้อ่ะ
นู่น พ่อเอ็มปีนอยู่
แบบนี้
บนต้นมะม่วง มะม่วงฟ้าลั่น
เจ็บ
โอ้ย
ครับ
ตกแล้วนะนะไปเก็บแล้ววิ่ง เร็วเร็วเร็วโอ้ยถือตะกร้าไปเก็บ
แล้ว
เอ้ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มาดู
นี่ ลูกใหญ่ๆ
สามลูกลูกใหญ่ๆ โฟกัสอยากให้กินได้
เร็วเลยนะ
มามามานี่มานี่
ถอยหลังถอยหลังก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้วันเรื่องลูกจิ๋วมากเลยไอ้ที่เนี่ยพูดดัง
ถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยเดี๋ยวนะนั่น
เลย
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เต็มเลย
โอ้
ระวังระวังนะ นะนะหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนหยิบมะม่วงมา
ไหนที่ไหนอะ ไหนที่ไหนอะ
อืม
บอกเขาว่าอย่าเพิ่งเก็บนี่
มอง
นี่นี่เออนี่ไหน
คนปีนคนปีน
มาแล้วมาแล้วหาไม่เจอหรอก
โอ้ยนะนะหยิบมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาพี่โฟกัสหยิบมา
ไป
ไหนช่วยหน่อย อ้าว
เยอะมากเลย
ตอนแรกว่าจะเก็บคนเดียวนะมีตัวช่วยมีตัวช่วย มีตัวช่วย
อะไรแต่หาฉันไม่เจอ
มาย่าตักกันมาไหนให้ดูหน่อย
ไม่เจอครับคุณพี่ ลุงเขาบอกแล้ว ไอ้
เอ๊
ไม่ไม่ได้
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วลูกหนึ่ง
มึง
<laughs>
เนี่ยหนูหนูเอาโทรศัพท์มาด้วยหนูถ่ายด้วยได้ปะ
ได้เลย
เนาะ
ดูดิพี่เก่งพี่เก่งกับโฟกัสอ้าย
เดี๋ยวไปนิดเดียว
เกือบเกือบเกือบ
เดี๋ยวไปนิดเดียวเฮ้ยเกือบได้
เอ้ย
อันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์หนูนะโทรศัพท์แม่แต่หนูรู้รหัส
เหรอ
สองห้าหนึ่งสอง
เออ
เฮ้ยเราไม่ต้องมาเริ่มใหม่นะสองห้าหนึ่ง
น้องน้ำไม่เก็บแล้วเหรอ
ศูนย์
ทำดีๆลูก แต่มันแตก
โอ้ my god
พี่โฟกัสหลบก่อนดิ
โอ้ my god โห ดูดิเพชรส่งมา
จะไปอยู่สวรรค์แล้ว
อืม เออ ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โฟกัสเดี๋ยว นาน โฟกัสใจเย็น
ผมยังไม่หมด พี่โฟกัสใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
หนูคุยกับแม่แบนดีกว่ามาสิล่ะ
ครับ
หนูมาเก็บมะม่วงอ่ะ
มะม่วงใจเย็น
นี่หนูคุยกับแม่หนู
เหรอใจเย็น รอก่อน กำลังรอ อุ้ย
เฮ้ย เปล่า เปล่าไม่มีอะไร กับข้าวเดี๋ยวไปนะ
นี่ ว้ายยุงกัด นู่นพี่โฟกัสเอามาแล้ว
สิบ
สิบเลยเหรอนะ
เออเคยจับเคยจับ
นี่อานานะจับด้วย
อันนั้นน่าจับเลยหนูคุยกับแม่หนูอยู่เอ็ด
อ่านานะใส่ ใส่ตะกร้าไว้
สองสิบสามไม่สิบสามลูกแล
สาม
โอ้โห
้ว ตรงเนี้ย
เต็มตะกร้าแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วระวังนะ
ปั๊บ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 
ระวังนะ
ลูก
ฮะ
หกลูก
บอกแล้ว
หกลูก
ลูก
หก
กินทั้งหมดนะ
จะได้ลูกหนึ่งเป็นเจ็ดแปด
อู้อู้ไม่รู้สึกมั้ง ชนะ อันนี้พี่ไม่ได้ตบเล่นนะ
อืม
นี่
ยุง
กัดน้อง
เออ
โอ้ยอุ้ย
ไปแล้วนะ
ตรงนั้นก็มี
เอาดิ ป่ายุงเยอะมาก ต้องมานั่งพัก ไม่ไหว มา กินกล้วย
นี่
ฉันปอกให้
ไปแล้วนะ ไปละตุ๊กตาตุ๊กตาแต่ยี่สิบลูก
ฮะ ฮะ โอ้โห ไม่ไหวเลย เมื่อกี้ยุงเยอะมากบ้า
เมื่อกี้เยอะเมื่อกี้ก็
โอ้
อู้เนี่ย
นี่คนนี้เลยคนนี้เลย
ช่วยกันเก็บ
เก่งมาก
เฮ้ย
บาส แล้วแบ่งให้ย่าไปด้วย
นี่
มะม่วงฟ้าลั่นนะคะ บาส
เอามาแบ่งได้ไหมนะ
นี่
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งแบ่งกัน
เนื้อสวยๆ
เออ หอมด้วย หอมดิ
ไอ้นี่สวน
นี่ เยอะเลยนี่
เก็บเก็บเก็บ
นะนะทนไม่ไหวนะนะ โดนยุงกัด
เก็บเก็บ
ยุงกัดเยอะมาก เอาเอาต่อยกันละ
มา
ล่าสุด ผู้ช่วยต่อยกันละ
ไปก่อน
ยุงกัด โอ้ยุงกัดดูนี่ขาลายเลย
พี่กระโดดเหมือนกัน
โอเคนะ กินกล้วยกินกล้วยก่อน
ยุงยุงเยอะยุงเยอะจับเต็มเต็ม
ริง
ปลา
กินบานาน่า
ดูสิหนูจะโทรเข้าไป่หาเขาได้ไหม
เนี ย
มึงจะขาวคนเจ็บโอ้
ต้องเก็บครับ
สัตว์
คนเก็บมีสองคน
พักก่อน กินกล้วยก่อน อร่อยไหมครับ
ไอ้ใหญ่นี่กับเห็นไหม
นะ
เห็นไหม ให้น้องกินกินเลยกินเลยกินเลยไม่กินไม่กินกุมภาพันธ์นอน
เยอะมาก
กุมภาพันธ์
แบ่งไป สองสามลูก
โฟกัสเอาไปกี่ลูก
ดูลูกใหญ่ๆเดี๋ยวลูกเอ้ย
เอาเต็มถุงเลยแหละเฮ้ย
สามลูก
แบ่งกันพี่เด็กพี่เก๋ไปสี่โฟกัสไป
ยัง
คนละสี่ลูกอะ
นี่มีสามแล้วสาม
เออลูกใหญ่ๆเลยดิ
สี่ไปละ
โอเค
ไปแล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เข้าแกนแล้วเหรอ
ยัง
ยังเปรี้ยวนะ กรอบมากฟ้าลั่น ไม่ทำน้ำจิ้มเหรอ อ่ากินดู
แมงโก้
เป็นไง มะม่วงหรือ mango เอ้ย mango หรือ banana โอ้ banana อร่อยกว่า กรอบจำรู้ เจอหรือเปล่า หวานเนี่ย ดูหน้าก็รู้ หวานเจี๊ยบ กรอบมาก
อืม
สดๆจากต้นเลยนะครับ
เจียว หัวเจ้าบอเดอ
กินไปเลยหวานเจี๊ยบอ่ะ กินเลย หวานใช่ไหม มะม่วงนะนะหวานใช่ไหม หวานเจี๊ยบ อย่า หวานเจี๊ยบ นานะนานะมากินมะม่วงหวานอีกแล้ว นะบอกว่ามะม่วงหวานนู่นนานะมาเร็ว มากินมะม่วงหวานอีกนู่นไปกับพ่อเนอะ มากินกับพ่อเร็ว กินมะม่วงหวานเอาไหม กินปลาแดก
คืออะไร
กินปลาแดก เนี่ยเฮ้ยมะม่วงหวาน หวานเจี๊ยบ
มันไหมมะม่วง มันไหม
ดูหน้านานะก่อน นานะเจี๊ยบตายกรอบดู เขาบอกว่าหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ดูลูกที่โอ้
ติดเปรี้ยวหน่อย
นะ ยังไม่ทันได้แก่เนาะ
ยังไม่เข้าแกนถ้าเข้าแกนเอามันเลยอะ
ไหน นะมีมีดเจาะ
อืม
นั่นยัง
ชิมก่อนก็ได้
แล้วเนี่ย
ทำแล้วครับ
ชิมก่อนก็ได้นะยากอบอืม
อือหือ
เจี๊ยบ
สูตรนี่เนี่ย สูตรบ้านนอก
แซ่บบอแซ่บบอ
อืม เจียวปลาร้า
อืม
แซ่บปลาแดก ต้องยืนกินนะนะนั่งกินไม่อร่อย
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไปกิน
จิ้มอะไรอ่ะ จิ้มจิ้มชีส
นี่สิ
มะม่วงจิ้มชีส
ก็เลย
ชีส กินเออ
มัน
หวานเจี๊ยบ
มาเจี๊ยบมันเด้อ มาเจี๊ยบ
ทำไม
นะพี่ยังไม่แหลมตาลหน่อย
หวานเจี๊ยบทำไมทำไง
ผมใส่ไปแล้วสองช้อนเลย
นะครับ
ไปอีกเพิ่มไหม
เค็มเลย
เค็ม
อ๋อ
ต้องเพิ่มหน่อย
เค็มไปนะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะเอาม่วงกับเปรี้ยวเอาหวานนี่
จิ้มหน่อย
คนเก่งคนเก่ง
อื ม สีเหลืองเหมือนเสื้อนานะเลยอะ
อืม
อืมไปปากแล้วมัน
สีเหลืองเหมือนกันเลยอะ อือหือ
หวานมัน
มันเจี๊ยบ
มันเจี๊ยบมันเดือด
มาแล้ว ไปใส่น้ำตาลมาแล้ว
อืม เออร้อนๆพอได้อยู่
ต้องไปปอกมะม่วงเพิ่ม หมดแล้วมะม่วง
อือหือ น้ำลายสออืม
ต้องยืนกินเท่านั้นนะครับ สามหนุ่มสามมุม
อืมอืม
<laughs>
มันเจี๊ยบมันอยู่ อะไร
อันเจี๊ยบ
ทำอะไรแบบนี้
ว่ายุงกัดคอเหรอ
โอ้เต็มคอเลย ให้เด็กๆกิน
กินกินกิน ไม่กินดิ
ไม่มีใครกินหรอกขี้ปาก หวานเจี๊ยบ อ่าพี่มาแล้ว
โอ้ยมา
แอบกินน้ำคนอื่น มาแล้ว
โล่งเลย
อันนี้แก่
กินกินนี่อย่าไปกินน้ำตามนะท้องเสียได้ง่าย กินแล้วก็ปล่อยให้
โอ้
ลืมลืมอุ้ย ลืมลืมไปก่อน
พี่โยดิ พี่โยมาดิ อันนี้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกิน ไอ้นี่ตัดออกตัดออก
ตัดตัด ตัดต่อให้โย กินด้วยกินด้วย อืม อ่ะ
ไม่ต้องเลย
ผลงานที่นานะเก็บมาได้นะ เยี่ยม เดี๋ยววันหลังไปเก็บใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพระเจ้าอวยพร
พร
พระพรครับ จุ๊บ จุ๊บไป